สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับช่องแนะนำงานฟรีนะครับ วันนี้ผมก็จะมีแอป มานำเสนอนะครับ เป็นแอป สายฟรีถอนได้นะครับ เป็นดอลลาร์นะครับ สมัครครั้งแรกนะครับ รับฟรี 1 ดอลลาร์นะครับ เท่ากับเงินไทยเรา 32 บาทเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็ผมก็ห่างหายไปนานนะครับ ก็กลับมาทำคลิปใหม่ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมี ลิงก์อั่งเปาให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับ ยอดไลค์ถึง 30 ไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแจกอั่งเปาใน คลิปหน้านะครับ หรือว่าจะคลิปนี้ก็ได้นะครับ ขอให้แค่ถึงนะครับ โอเค วิธีสมัครนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ เสมอนะครับ กดผ่านลิงก์แล้วก็ เข้า Google Chrome ได้เลย พอเรากดเข้ามานะครับ หน้าตา การสมัครของแอปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เรานะครับ เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าทำไมภาษาของทุกคนถึงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เรากดมามุมขวาละบนนะครับ แล้วก็กดแปลภาษาได้เลยนะครับ โอเคพอแปลภาษาไทยเสร็จนะครับ บรรทัดแรกนะครับ ให้เราใส่เป็นเบอร์มือถือเรานะครับ เบอร์มือถือเราก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ศูนย์ข้างหน้านะครับ ให้ลบศูนย์ข้างหน้าออก บรรทัดที่2นะครับ ให้ใส่เป็นหมายเลข ภาพที่เราเห็นด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเสร็จนะครับ ให้เรากดรับรหัสยืนยันนะครับ รหัส OTP ตรงนี้นะครับ มันก็จะส่งเข้ามาเบอร์ที่เรา ได้กรอกไว้ข้างบนตรงนี้นะครับ 6 หลักนะครับนำเลขมาใส่ตรงนี้ เลขก็จะประมาณนี้นะครับ เลขเรา ให้เรานำเลขตรงนี้นะครับ มาใส่ เบอร์มือถือเรานั่นเองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดนะครับ ให้นำเลขตรงนี้มาใส่ ตรงที่เรายืนยันนะครับ พอเรากรอกเสร็จนะครับ ให้เรามาดูตรงชื่อเล่นนะครับ ให้เราใส่เป็น ชื่อเรานะครับ สมมุติเราชื่อ JOY อะไรอย่างนี้นะครับ สมมุตินะครับ 1 2 3 อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า ให้มัน 6 ตัวก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผสมตัวเลขด้วยนะครับ มาดูบรรทัดรหัสผ่านนะครับ ให้เราใส่รหัสผ่าน 6 หลักนะครับ เป็นตัวเลขทั้งหมดก็ได้นะครับ พอเรากรอกเสร็จตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดยืนยันการลงทะเบียนได้เลยนะครับ กดได้เลยครับ พอเสร็จนะครับ มันก็จะเด้งให้เข้ามา หน้าล็อกอินนะครับ ให้เราใส่เบอร์มือถือเรานะครับ ที่เราลงทะเบียนไป ก็คือเบอร์ที่เราลงทะเบียนนะครับ ย้ำว่าเบอร์ที่ลงทะเบียน เสร็จนะครับ ให้เรากดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ พอเราเข้าสู่ระบบตรงนี้เสร็จนะครับ ให้เราเข้า Google Chrome นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Google Chrome นะครับ Google Play นะครับ เราจะไปดาวน์โหลดแอป ของเว็บไซต์นี้นะครับ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการ ทำงานของเรานั่นเองนะครับ ให้เรานะครับพิมพ์ว่าที่ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ โอเค ให้เข้ามาดาวน์โหลดแอปตรงนี้นะครับ ส่วนผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็เข้าแอปได้เลย พอเราเข้าแอปมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราใส่ เบอร์ มือถือที่เราลงทะเบียนไปนะครับ ไม่ต้องเติมศูนย์นะครับ แล้วก็ตามด้วย ภาพที่เราเห็นด้านหลังนะครับ พอเรา กรอกเสร็จให้เรากดล็อกอินได้เลย ล็อกอินเสร็จนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็มาที่มุมขวาล่างนะครับ ตรง My แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราจะมาเปลี่ยนภาษา แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วกด ภาษาไทย ประมาณนี้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรามาที่ของฉันนะครับ และให้เรามายืนยันตัวตนก่อนนะครับ ก่อนที่จะรับ1ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ยืนยันตัวตนก็สามารถติดต่อรับ1ดอลลาร์ได้แล้วครับ เข้ามาที่ของฉันแล้วก็ตรวจสอบนะครับ ให้เรานะครับกรอก ชื่อ จริงเรานะครับ และนามสกุล แล้วก็หมายเลขบัตรประจำตัวของเรานะครับ13 หลัก 13 หลักนะครับ ให้ครบถ้วน แล้วก็ถ่ายหน้าบัตรประชาชน แล้วก็ ด้านหลังบัตรประชาชนของเรานะครับ เหมือนแอป CPP เลยนะครับ ส่วนใครรับความเสี่ยงตรงนี้ไม่ได้นะครับ กลัวว่าเขาจะเอาของเราไปทำ อะไรไม่ดีไม่ร้ายนะครับ หรือว่าอะไรตรงไหน ไม่เข้าใจก็ไม่ต้อง ถ่ายลงนะครับ สำหรับคนที่อยากทำงานจริงๆนะครับ ก็สามารถทำตามที่ผมบอกได้นะครับ ก็ควรพิจารณาให้ดีๆนะครับ พูดพันลิ้นพันไปหมดแล้วตอนนี้ โอเค หลังจากเรากรอกครบแล้วนะครับ ให้เรามาที่บ้าน แล้วก็ มาดูยอดเงินตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนยังไม่มีนะครับ ให้เรามาที่ LINE เข้า LINE เลยครับ พอเราเข้ามา LINE นะครับ ให้เรากดบวกเพื่อนนะครับ แล้วก็ค้นหา ให้พิมพ์ ID LINE นี้นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ นี่นะครับ ID LINE ของที่เราจะทักไปขอรับเงิน 1 ดอลลาร์นะครับ เท่ากับเงินไทย 32 บาทเลยทีเดียว และให้เรากดแชทนะครับ และให้เราทักไปนะครับว่าขอรับ 1 US นะครับ แล้วก็ทิ้งเบอร์ ที่เราลงทะเบียนไปไม่ต้องเติมศูนย์นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะตอบกลับมา แล้วก็ ให้ 1 ดอลลาร์เข้าบัญชีเรานะครับ ก็ทักไปตอน4 ทุ่มนะครับ ตอบกลับมาตอนตี 5นะครับ ก็ของฟรีก็รอหน่อยนะครับ บางคนอาจจะทักไปช่วงเวลา5 ทุ่มนะครับ จะเป็นช่วงที่ดีนะครับ เพราะว่าแอดมินตอบเร็วมากนะครับ พอแอดมินตอบเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่แอปเลยนะครับ แล้วก็มาเลือกวิธีการทำงานนั่นเองนะครับ เลือกไซต์นะครับ ให้เรามาที่โมฮัน แล้วก็ปลายทางก็คือ บอร์ดิงนะครับ ให้เรากด เสร็จตัวนะครับ พอกดตรงนี้เสร็จนะครับ นี่คือวิธีการทำงานนะครับ หลังจากที่เราได้1 ดอลลาร์มาแล้ว ให้เรามาที่ ตรงนี้นะครับ ชั้น 2 นี้นะครับ ชั้น 2 มี ก็คือคอมมิชชั่นนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 0.0015 นะครับ ก็ ยังไม่ถึง 1 ดอลลาร์นะครับ แต่เราต้องทำงานตรงนี้ให้ครบ 10 ครั้งนั่นเองนะครับ ถึงเราจะสามารถถอน เงิน 1 ดอลลาร์ออกได้นั่นเองนะครับ โอเค ให้เรากดคำสั่งซื้อตรงนี้เลยครับ แล้วรอ 5 ถึง 10 นาทีนะครับ จนกว่า ตรงนี้นะครับ จะขึ้นรูปสีเขียวคำว่าสำเร็จนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ยอดเงินผมก็ลดไปแล้วนะครับ ก็รอตรงใบสั่งตรงนี้นะครับ ให้ขึ้นว่าสำเร็จแล้วเราก็ไปกดอย่างนั้นอีก 9 ครั้งนะครับ ให้ครบทั้งหมด 10 ครั้ง และเรามาผูกบัญชีได้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปผูกบัญชีก่อนนะครับ ให้เราเข้ามาที่ของฉันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ การจัดการคอลเลกชันนะครับ และให้เราเพิ่มธนาคารตรงนี้ ให้เรานะครับหาชื่อย่อของธนาคารของแต่ละท่านนะครับ เป็นชื่อย่ออะไรนะครับ ให้ใส่ด้านหลังตรงนี้ได้เลย ข้างหลังนี้นะครับ หรือว่าจะใส่เป็นข้างหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนของผมเป็นธนาคารของ ไอ้นี่นะครับ กรุงศรีนะครับ แล้วก็ ใส่ชื่อผู้ถือบัตรนะครับ ชื่อและนามสกุลเรานั่นเอง พอใส่เสร็จนะครับ ให้เรากรอกหมายเลขบัญชีของเราตรงนี้นะครับ พอเสร็จนะครับ ให้เรากดส่งข้อมูลได้เลย ตรวจสอบดีๆนะครับ ว่าเลขบัญชีท่านถูกหรือไม่ หรือว่าชื่อถูกหรือไม่นะครับ ก็เราจะตั้งรหัส ผูกบัญชีนะครับ ให้เรามาที่การจัดการรหัสผ่านก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่เปลี่ยนรหัสผ่านการชำระเงินนะครับ ให้เรากรอก รหัสผ่านบัญชีของเราที่เราสมัครนะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านให้เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับข้างบนที่เราตั้งนะครับ แล้วกดการเปลี่ยนแปลงได้เลย อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่สามารถเหมือนกันได้นะครับ ให้เราเติม เปลี่ยนข้างหลังไปนิดนึงก็ได้นะครับ พอเสร็จนะครับให้เรากดส่ง แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะเด้งกลับมาให้ล็อกอินใหม่นะครับ และให้มาทำการผูกบัญชีอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มาที่การจัดการคอลเลกชันนะครับ และให้เราที่เพิ่มบัญชีธนาคารนั่นเอง ตรงนี้นะครับให้เราใส่ชื่อเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ พอเรากรอกเสร็จนะครับ ให้เรากดส่งข้อมูลนะครับ และมันจะขึ้นมาให้เราใส่เลขการชำระเงินที่เราได้ตั้งไปเมื่อกี้นะครับ พอเราผูกเสร็จนะครับ มันก็จะประมาณหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ และให้เรากดออกมา อย่าลืมทำงานกันด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องทำงานให้ครบ 10 ครั้งถึงจะสามารถถอนได้นะครับ อันนี้นะครับถอนขั้นต่ำนะครับ ครั้งแรกนะครับ มันจะอยู่ที่ 1 ดอลลาร์ แต่ตอนนี้นะครับมันปรับเปลี่ยนเป็น 3 ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็หาเพื่อนให้สมัครอีก 2 คนนะครับ แล้วก็ทำการแคปนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อมูลทีมของฉันก็คือแคปตรงนี้นะครับ ให้ขึ้น 2 คนนะครับ และไปหาแอดมินอีกรอบหนึ่งนะครับ บอกว่าขอรับค่าแนะนำนะครับ 2 คนเราจะได้อยู่ที่ 2 ดอลลาร์นะครับ สามารถใครที่สามารถให้เพื่อนสมัครต่อได้เยอะๆ ก็จะสามารถมีรายได้เยอะขึ้นเท่าตัวเลยนะครับ ให้เอามาที่ไลน์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนค้นหานะครับ และให้เรา เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ข้างล่างนะครับ เปลี่ยนจาก 1 เป็น 3 นะครับ โอเค ให้เราแชทคนนี้ไปนะครับ และแคปหน้าต่างทีมของเรานั่นเอง ก็คือแคปหน้านี้นะครับ และส่งให้แอดมินนะครับ บอกว่าขอรับค่าแนะนำนะครับ 2 คน เราจะได้กลับมาที่ 2 ดอลลาร์นะครับ ทำยังไงให้ครบ 3 ดอลลาร์ก็เชิญเพื่อนนี่แหละครับ แล้วก็พิมพ์เบอร์ที่เราสมัครไปด้วยนะครับ แล้วก็รอแอดมินตอบ ช้าสุดก็ 1 วันนะครับ ก็รอไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ใบสั่งผมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาทำเหมือนเดิมนะ